โอ๊ยเพลียจัง ต้องตื่นไปทำงานทุกวัน ออกจากบ้านก็เจอแต่ฝุ่น มลพิษ <coughs> ชีวิตก็เร่งรีบ กินกิน งานงาน โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ชีวิตต้องวนเวียนแบบนี้ทุกวัน ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ในทุกๆวัน เราต้องรับสารพิษ และสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย Berry เอส ช่วยได้ ด้วยคุณค่าจากสารสกัด สิบสาม ชนิด ลบริ้วรอยหมองคล้ำ และยังต้านอนุมูลอิสระ ฟื้นฟูเซลล์ บำรุงเลือด และที่สำคัญ ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ถึงจะมีเวลาดูแลตัวเองน้อย ก็ให้ Berry เอส ช่วยคุณจบทุกปัญหา แค่ซองเดียว กำจัดสารพิษในร่างกาย แค่ชง ดื่ม ก็ล้างพิษภายใน ห้า นาที สดชื่นจังเลย นี่แหละสิ่งดีๆที่เราต้องการ Berry เอส